สิเอาโค้งสุด
บ่อัดคลิปดิ
สิเอาโค้งสุดท้ายแล้วให้ฟังเสียงอาจารย์ให้พ่อ FC เพิ่นได้นี่เพิ่นติดตามเพิ่นอยาก
อัดคลิป
จ้า
อัดคลิปบ่เอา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 สิได้แต่งตัวดีๆก่อนเถอะ
จ้าจ้าเนาะ ว่าแต่งตัวนี่ โอ้
เอาครับผมเนาะอ่า
นับแต่เวลานี้เป็นต้นไป ให้รวยๆปังๆสี่โมงเย็นรับตังค์แน่นอน
ครับผมเนาะอ่าโค้งสุดท้ายของอาจารย์สายเขมรเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ ค่ะ
ลักไก่พี่น้องลักไก่
เออ
รัก
อ่าลักไก่มื้อนี้เอาเบอร์ใดบ่ได้โทรสิรับบ่นะอืม
เออ
อ่า
มาทันหมาเองเลย
เอาเอามาแนวทางมาฝาก
โอ้ยสายบ่สายบ่ว่างหลายสายบ่ว่างถามสาย
นั่นแล้วสายอาจารย์โทรเบอร์ใดก็บ่ได้เนาะเออ
บ่ได้รับจักสาย
อืม
กันย้อนสายบุญมหาเฮงแล
โอ้
โอ้
วโทรมาหลา
ย
้
ย
สาธุค่ะอาจารย์
โอ้สาธุครับผมเนาะ เอา
เออสายบุญมหาเฮงโทรเลยกับมหาเฮงก็เฮงเฮงแบบว่า
อืม
อ่ะ
เอาโค้งสุดท้ายครับผมเนาะอาจารย์มีอันใดฝาก FC นะครับ สายบุญเฮา
เอาโค้งสุดท้ายก็ยังโค้งสุดท้ายก็ยืนยันตัวเดิมเด้อยืนยันตัวเก่า
ฮะ
พันไปที่หกสามเม็ดเดียวเหมือนเดิม
โอ้ มันจะหาได้บ่ล่ะอาจารย์
หกสาม
จังว่าหาเบิ้ง
เม็ดเดียว
มา
แต่ว่าแต่ว่าเลขเลขชุดห้าตัวมันมีศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์หกแปดห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ค่ะอาจารย์ศูนย์สามอะไรดีคะ
ห้าศูนย์สาม
อ๋อ อ่ะศูนย์
ศูนย์ห้าศูนย์หก
ศู ศูนย์ห้า
ศูนย์หก
ศูนย์หกค่ะอาจารย์
อ่า แล้วก็แปดห้า
อ่าแม่นแปด
แล้วก็แปดห้า
เมื่อนั้นเพิ่นขีดเส้นใต้ให้ให้แอดมิน
อ่า อ่า แล้วก็หกสามล่างตัวเดียว
หกสามล่าง
อืม เอาเขียนตัวเขียนตัวใหญ่ๆเลย
ตัวเดียวครับผม
เออ
หกสามล่าง
แต่ ข้างล่างวิ่งหกลองห้า
วิ่งหกรองห้าล่างเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า ข้างบนวิ่งศูนย์ลองเก้า
อืม
บนวิ่งศูนย์รองเก้าเนาะ
อ่า ถ้าติดศูนย์หูดเอาเลยศูนย์อ่ะมีศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์สาม
โอ
บน้วิ่ง
ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์สามเด้อพี่น้องเด้อเอา
อืม
อืม
คุณพินิจเบืองเย็บที่แอดมินผู้ออกไม่ออกตั้งช่องมหาเฮงเย็บผ้าด้วย มหาเฮงวันคืนอ่า
โอ้ยังยืนยันตัว
มีเท่านั้น
อาจารย์บ่นิมิตอีกบ่เมื่อคืนนี่นิมิตบ่
ฮะ ว่าย
เป็นจังได
แต่ว่ามันดีด้วยนั่นแหล้วแต่ว่ามันดีเลขวัดนี่ก็สิแตกทั้งหมดทั้งงานนี่ก็
อ๋อ
รู้สึกว่า
โอ้สิมาให้หมดทั้งลางที่จังหวัดที่ผ่านมาเนี่ยบ่อาจารย์นั่นเอง
แม่ก็คือว่าได้สั้นอะไรอย่างเงี้ย
ว่าว่าเป็น ว่าเป็นแต่ดีใจไว้ท่าไทยยังไง
อ่า จังว่าเนี่ยตัวใดมันดังมันจะไปชื่อมันชื่อตัวมันบ่ดัง
นะ มันก็บ่มีแล้ว อาจารย์ไอ้โตมันบ่ดังอยู่ในนี่อยู่นี่อาจารย์ปล่อยมามันละดังโลดนี่อยู่นี่
อ่า
ขนาดอยู่เออ
พระเจ้าว่าอยู่ในช่องโอ้ยหวยปู่สายเขมรปล่อยตัวไหนดังตัวนั้นอั้นหมดแล้วก็ยังว่า
อืม <laughs> แล้วมันตัวใดมันบ่ดังมัน
ว่าตัวปล่อยแปด ก็เรียกว่าปู่ปล่อยแปดคู่ก็อั้นทั้งแปดคู่อั้นทั้งแปดคู่เลยคู่ที่ก็อั้นก็ยังว่าอยู่
เออ นั่นแหล้ว
อ่า
ว่าดังหลายมันก็หา
ห้ายิ่งซื้อไม่ได้เลยศูนย์ห้ากับแปดห้าก็ยังว่าอยู่
อ๋อ
อืมสั่นแล้วครับ
อ่า
มันก็หาบ่ได้อีหลีแหล้วอาจารย์เอ้ยทุกช่องทางเลย
บ่มีนะ
อืม
อืม
แต่ว่าเราก็เอาไปเบิ้งมันมือสุดท้ายอ่า
อ่า
มือสุดท้ายก็ยังยืนยันคือเก่าแต่บ่มีเปลี่ยนแปลงเลขก็ได้ชุดเต็มก็คือชุดเต็มชุดตัดก็คือชุดตัด
ค่ะ
อ่าครับมันบ่เปลี่ยนเลขคือดอกปล่อยตัวไหนไปตัวนั้นบ่ออกตัวนี้มันก็ออกตัวใหม่เท่านั้นล่ะเออ
ครับผม อืม
ออกตัวเขาปล่อยออกตัวใหม่เท่านั้นล่ะ
อืม ครับผมเนาะ
แต่ว่าตัวโค้งสุดท้ายเด้อทั้ง FC แอดมินบ่ออกเข้าอันนี้คือชอบส่วนตัวเลขสามตัวหกห้าศูนย์ห้าศูนย์ห้าเด้อ
หกห้าศูนย์
อืม หกหาศูนย์เจ็บว่าท่านได้เขียนเลขให้ค่ะ
เขียนใหม่
อ่ะ
โค้งสุดท้าย
หกห้าศูนย์ห้าศูนย์ห้าอันนี้คือโค้งสุดท้าย ถ้าฟันไปโค้งสุดท้ายเน้นตัวไหน ข้างล่างเน้นหกสามข้างบนเน้นห้าศูนย์ศูนย์ห้า
อ
โอ้
ื
มันคือเป็นเลขไทยของเพิ่น
ม
สองหาง แต่ว่าตัวกันเท่ากับชื่อน้ำคือสอบส่วนตัวผู้งบหน่อยกับผู้งบหลายก็คือกัน
อืม
ครับผม
อ่า
หกศูนย์หานี่ชอบส่วนตัวบ่ค่ะอาจารย์
แม่นจ้ะ
โอ้เพิ่นชอบส่วนตัวเพิ่นอันนี้หกศูนย์หาเจ็บว่าท่าน
หกศูนย์ห้า
อ่า
โอ้
ดีบ่ดีก็บัดสิว่าหกหกห้าศูนย์แม่นบ่ล่ะ
ครับผม
เออดีบ่ดีมันสิออกห้าหกศูนย์กับบ่จักคือกัน
อ่า
โอ้คืออยู่ในชุดเลขสามตัวนี่
มันก็อยู่ในสามตัวนี่พี่น้อง
อ่าคือในชุดสามตัวเลย
ครับผม
แต่ว่าหากับตัวกับน้ำลงมาน้ำกันดอกตัดเอาสองตัวซื้อได้กับบ่มาดอก
อืม โหหากับหกประมาณกัน
หากับบ่บ่มาน้ำกันดอก เพราะว่ามันมาได้ทั้งบนทั้งล่าง
โอ้ให้ง่ายขึ้นกว่าเก่าแล้วอาจารย์
หากับหก อ่า
อืม โอ้เจอเม็ด
เอาไปเพิ่นเอาไปตัดเบิ่งเอา
ครับผม
การเขาตัดเขาตัดได้ก็สิมีแต่ศูนย์หกกับห้ากับห้าศูนย์ตัวตัว
นี่
เลขอยู่
ครับผมมีสนั่นแล้วกันว่าหากับหกประมาณกันเนาะอาจารย์เนาะ
เออ ก็มีตัวนั้นแหละ
อืม
ศูนย์หกอาจารย์ก็ให้
แต่ว่าแต่ว่าการผู้ที่อันมันมีห้าศูนย์ห้าแม่นบ่ผู้ที่ชื่อห้าห้าศูนย์ก็ชื่อไปแล้วผู้ที่ชื่อศูนย์ห้าห้าก็ชื่อไปแหละแม่นบ่
ทั้งหมดไป
เออ
เออ มันก็มีเท่านั้นเนี่ย
ครับผม
แต่ตำเรียกตัวเดียวกันเนาะมหาเฮงแม่นบ่
อ๋อ ครับผม
เออนั่นล่ะ
โอ
เอาไป้ให้ FC เพิ่นเบิ่งถ้าผู้ชอบก็จัดขัดกับพันไป
ครับผม ครับผม
อ่าแต่ว่ามื้อนี้มื้อมื้อบอกอยู่ว่าคนหมุนอยู่บางกอกคนบอกอยู่กลางป่าแม่นบ่
อยู่ในถ้ำบุญแหละครับ
อ่ามื้อมื้อนี้จักมื้อนี้จักโมงแล้วมื้อนี้มื้อนี้บ่ายมื้อนี้มื้อนี้เที่ยง
ฮะ อ่า
อ่าคนหมุนอยู่บางกอกคนบอกอยู่กองสลากล่างหกสามเม็ดเดียวข้างบนห้าศูนย์
อ่า
อ่ามีตัวนั้น
โอ้ป่าโตฝ่าขาดแท้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ อ่า
ท่านบุญทั้งลางป่านนี้พี่น้องเนาะ
ยางละหางนำเบิ่งโทถ้ามันบ่ออกตัวนี้มันก็ออกตัวใหม่นั่นล่ะ
เออ
เป็นแนวทางนะคะ เป็นแนวทาง
เออ
อืม โอ้พี่น้องเอ้ยเอาก็ตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อเอาขอบคุณอ่า
อ่า อ่า
อาจารย์สายเขมรเนาะครับเนาะอ่า
ค่ะ
เออเอาสาธุขอให้พระท่านเจริญศีลเจริญธรรมเด้อ
คาดไว้ ครับผม
ส
เอาครับผมเนาะ
อ่าขอให้ซื้อตัวใดกับภาวนาให้มันออกช่วยกันให้รวยรวยปังปังเด้อ
าธุสาธุ
ครับผมครับผม
ให้รวยรวยปังปังตอนนี้ก็สี่โมงเย็นรับตังค์ทั่วหน้าสาธุ
สาธุค่ะ
สาธุสาธุครับผมเนาะ
อ่าอ่าเจริญพรเจริญพร
ครับผม
อ่า โค้งสุดท้ายมาแล้วเม็ดเดียวคือมันวายอีหลีเนาะมาเองเนาะ
ครับผมเนาะ อดบ่ไหวอีหลีพี่น้องเนาะอ่าคันบ่มีอ่า
อ่า
อาจารย์เพิ่นเนาะโค้งสุดท้ายปิดจ็อบเลย
ค่ะ อืม อืมปิดจับซะก่อน
เนาะ อ่า
อ่าโทรไปเบอร์ได้ก็บ่รับบ่
ส่วนตัว
อืม
หลุดมาแล้วส่วนตัวครับผมเนาะ
ส่วนตัวแม่น
สิซื้อบ่ซื้อก็สร้าง
อืม
อ่าสิออกบ่ออกก็สร้าง
ค่ะ
เนาะส่วนตัวอาจารย์เพิ่นให้มา
ค่ะ
650 605
อืม
เด้ออยู่ในนี้นะพี่น้อง 6 650 หรือว่า
หก แม่นแม่นแม่น
505 เป็นตัวกัน
อืม
เนาะหกกับหาบ่มานำกันเพิ่นว่า
อืม
แต่ว่ามันก็เหลือแค่หกศูนย์หาศูนย์
อืมเพราะว่าเพิ่นก็ให้มาแล้วเด้ที่เมื่อเมื่อเดินทางไป
อ่า ครับผม
อ่า แต่ว่ามื้อนี้พิเศษ
ครับผม
อ่าโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายเหลือสักนี้
ได้มาหกห้าศูนย์หรือว่า
อ่า
ห้าศูนย์หกแบบนี้บ่มาหาเฮงเพิ่นว่า
อ่าอ่าได้ได้หมัดได้หมัดครับศูนย์หาศูนย์หกนะเลขท้ายนะ
อืม
แต่ว่าลางมีตัวเดียวเท่านั้น
ค่ะ ตัวเดียว
เม็ดเดียวเท่านั้น
เม็ดเดียวหางเดียว
ครับผม อืมจะไปซื้อตัวอื่นเพิ่นว่าท่านจะถือซื้อตัวนี้เท่านั้นเนาะหกสามครับผมเนาะ
ค่ะ
ยังยืนยันแล้วก็ฟันธงคือเก่า
อืม
เด้อพี่น้องเด้อสำหรับอ่าแนวทางจานใจเขมรอ่าคืองวดก่อนบ่งวดก่อนมาทางบนทางล่าง
อืม แม่น
วงกลมให้คือกัน
อ่า
โตท็อปคือกันงวดนี้ก็คือกันพี่น้อง
แต่ว่ามึงอยู่ในเตารีดมันก็เห็นเป็นคือคือหามีศูนย์มีเก้ามีหกไป
อ้าว อ้าวไม่มีครับเลขตัวเลขเนาะ
ก็คล้ายๆกันนี่แหละพี่น้อง FC แอดคิดว่า
เห็นหาเห็นศูนย์เห็นสามเห็นหก
แม่น มันมีจังซี่ล่ะ
อ่า
มีหลายคนคอมเมนต์เข้ามาอยู่
เลขตัวเลข
มันก็มีคลิปอยู่เนาะค่ะเนาะเลขเตารีด
เพิ่นก็ได้มาจับอยู่ในนี่หมด
อืม
เนาะตรงกับเลขชุดเพิ่นหมดเนาะเลขตัวเลข
นี่แหละ อ่าทั้งหมดทั้งมวลก็ออกมาเป็นโตนี่เนาะไม้เนาะ
ครับผม
แต่ว่าต้องรอรุ่นมื้อแลง
อื ม
อืม
เอาตามนั้นนะพี่น้องเด้อ
ค่ะ
อ่าก็
ตัวใดเนี่ยเรามาหาอย่างเมื่อกี้นี่จานมา
อาจารย์ฟันมาให้โค้งสุดท้ายสำหรับงบหน่อย
อืม
หกศูนย์ห้าเนาะพี่น้องกลับเอาอยู่ในหันละหรือจะออกหกห้าศูนย์อย่างเงี้ยเนาะเพราะว่า
แม่น หรือจะหาหาศูนย์ก็ระวานบ่
อ่า แล้วก็ห้าห้าศูนย์นี่สำคัญเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ย่ำศูนย์ห้าศูนย์หก
อืม
เด้อพี่น้องเด้ออ่าเว้าดูดู
อืม
ศูนย์ศูนย์ห้า
อืม
เนาะพี่น้อง
ค่ะ
ศูนย์ห้าเพิ่นว่า
ค่ะ
อ่ากลับไว้เน้นบนเท่านั้นเนาะพี่น้องเด้ออ่าขั้นหาได้ก็ได้ขั้นหาบ่ได้แล้วก็ผ่านไป
ค่ะ ค่ะ
เนาะตัวเลขทุกตัวมีโอกาสมาก
ค่ะ
เนาะพี่น้องเด้อ
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ
อ่าให้เป็นแนวทางให้เพราะว่าเพิ่นก็บ่รู้คือกัน
ค่ะ
แต่เพิ่นให้มา
อืม แต่ว่านิมิตดีหลายที่แหละมาหาอยู่เมื่อคืนเพิ่นว่า
ก็ออก อ่า ก็ออกให้งวดใดก็ออกยามนั้นพี่น้อง
ค่ะ
ก็บ่รู้ว่าสิจังไดเนาะ
ค่ะ
ว่าแต่ว่าแต่ให้มาพี่น้อง
ค่ะ
บ่มีพลาด
อืม
เนาะสำหรับล่าง63เม็ดเดียว
เม็ดเดียวค่ะ
อืมซื้อได้ก็ซื้อซื้อบ่ได้แล้วก็ฟังเบิ่ง
แม่น ค่ะพิจารณามือซื่อ
อ่าเพราะว่า มันแล้วแต่วาสนาเฮาเนาะพี่น้องเด้อ
ๆค่ะ อ่า
เพราะว่าก็เลขดังเพิ่นปล่อยตัวใดมาก็ดังเพราะว่าฮอตที่สุดในย่านนี้ครับผมเนาะ
แม่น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  ค่ะ ค่ะ
ผู้บอกอยู่ในถ้ำพุ่นผู้น้อง
แม่นโอ้ไก่หลายมาให้เลยรักไก่
เนาะ มั่งอยู่ในถ้ำ อ่าโทรไปมั่วๆซื้อเนาะเพิ่นบ่โทรเบอร์ใดก็บ่ติดเนาะดักคอเลยพี่น้อง
เออ
อ่าเออเป็นจังไดบาดเดี๋ยวว่าเอาตามนั้นเด้อพี่น้องเด้ออ่าเนาะขอให้มีโชคมีชัยกับอ่าเดินทางอาจารย์สายเขมร
ค่ะ
เนาะครับเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม